นับจากวันนั้น วันที่เธอทิ้ง ฉันต้องยอมรับความจริงแม้ว่ามันไม่ง่ายเลย นับจากวันนั้น ฉันก็เจอเขา เขาที่คอยเช็ดน้ำตา คอยดูแลไม่ห่างอย่ารอเขาบอกกับฉันไว้อย่ารอ มีเขาทั้งคนที่คอยอยู่ข้างฉัน และแล้วและเราทั้งสองก็ได้พอและไปด้วยดีทำไมเธอกลับมา เอาตอนนี้ คนหนึ่งเขาฉันดีกับฉัน จะทิ้งเขาลงยังไง คนหนึ่งเคยทิ้งไป แต่รักไม่เคยจางหาย ฉันไม่ใช่เจ้าหญิงจากนั้นก็คงต้องเลือกสักทาง ทางที่รักสามเศร้าต้องจบ นับจากวันนั้น ฉันต้องเข้มแข็ง ระหว่างคนที่รักเราหรือว่ารักครั้งก่อนอย่ารอเขาบอกกับฉันไว้อย่ารอมีเขาทั้งคนที่คอยอยู่ข้างฉัน ละลาและเราทั้งสองก็ได้พอและไปด้วยดีทำไมเธอกลับมา เอาตอนนี้ มา คนหนึ่งเขาฉันดีกับฉัน จะทิ้งเขาลงยังไง คนหนึ่งเคยทิ้งไป แต่รักไม่เคยจางหาย ฉันไม่ใช่เจ้าหญิงจากนั้นก็คงต้องเลือกสักทาง ทางที่รักสามเศร้าต้องจบ มาอีกแล้ว อ๋อ อ๋อยี่สิบห้าสิบคือขอให้ทิป นี่ขอเพลงสากล ขึ้นมาด้วยนะคะ สุดท้ายคนหนึ่งเขาฉันดีกับฉัน จะทิ้งเขาลงยังไง คนหนึ่งเคยทิ้งไป แต่รักไม่เคยจางหาย ฉันไม่ใช่เจ้าหญิงจากนายก็คงต้องเลือกสักทางทางที่รักสามเศร้าต้องจบ คนหนึ่งเขาฉันดีกับฉัน จะทิ้งเขาลงยังไง คนหนึ่งเคยทิ้งไป แต่รักไม่เคยจางหาย ฉันไม่ใช่เจ้าหญิงจากนั้นก็คงต้องเลือกสักทางทางที่รักสามเศร้าต้องจบ ต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยนะคะ มาถึงแล้วขออนุญาตเช็คบิลเขาก่อนเลยนะคะ ยังไม่ได้ดื่มเบียร์ ยังนะ
มันจะได้ขึ้นมาตรงเวลา
อ่ะอีกสักเพลง เดี๋ยวช่วงนี้พวกเราขออนุญาตพักเบรกสักครู่นะคะ
ปกติเราขึ้นเท่าไหร่
อ่ะสักครู่เราขอปรึกษากัน อีกสักหนึ่งผลงานเพลงสำหรับช่วงนี้กันละกันนะคะ
เริ่มเบิร์เบิร์ของแท้
ขออนุญาตร้องเพลงเก่าๆจากคุณไซแอมสักเพลงนะคะ
ไอ้ที่เตรียมมาเนี่ยคือเตรียมให้ผมร้องใช่ไหม
มีการบอกด้วยนะ เดี๋ยวขออนุญาตร้องเพลงนะให้คนอื่นร้องนะคะ
เป็นใจอด
บ่มีกล้องต้องเลย โอ้โอ้นึกว่าพี่กันนะ